ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ FC ทั้งไทยและอยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่าข่าวนะครับ ผมยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น คือมื้อวานนี่เพิ่นก็ได้ไปออกรายการซุปเปอร์หม่ำนะครับเนาะ ทางช่องเวิร์คพ้อยท์นะครับ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ เสียงแหบแห้ง <laughs> เพราะว่าใส่เสียงหลายแฮงนะครับ ซึ่งเพิ่นไปออกรายการซุปเปอร์หม่ำ เฮ็ดให้ความดังของน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่มขึ้นหลายหลายแฮง เพราะว่าหนึ่งแหละครับ ช่องรายการทีวีนี่ พอแต่มาได้ออกรายการทีวีนี่ ก็สิมีตามมากันอีกหลายช่องนะครับ แล้วก็มื้อวานนี่เพิ่นไปแสดงที่หมอชิต 2 เขตจตุจักรเนาะครับเนาะ ก็มี FC ไปให้กำลังใจเต็มเลยนะครับ จนล้นสังกะสี ได้ยินข่าวว่า FC ผมที่มาร่วมฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นในไลฟ์สดผม เพิ่นก็บอกว่าล้นออกมานี่ประมาณ 3,000 คนนะครับ ที่เข้าบ่ได้แล้วก็ล้นออกมา 3,000 คน ที่เหลือก็บ่อยู่ต่อ หมายถึงว่ากลับบ้านนะครับ บ่มีหม่องมึง ก็กลับบ้านไปมึงอยู่ทางโทรศัพท์ ทางยูทูบเอานะครับเนาะ ก็ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ที่ได้มาถึงจุดนี้ คือว่าจุดที่พีคมากๆ นะครับ พี่น้อง FC บ่ว่าสิไปทางใด บ่ว่าอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจไปทำการแสดงที่ไหน FC ก็ไปเต็ม เต็ม เต็มพื้นที่หม่องหั้นนะครับเนาะ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี้แสดงที่หมอชิต แล้วก็เป็นปรากฏการณ์แรกที่ ครั้งแรกที่ผู้จัดงานที่จัดอยู่หม่องนี้เนี่ย เพิ่นว่าเป็นครั้งแรกที่เก็บค่าผ่านประตูนี่ได้เป็นเกือบล้านนะครับ ถ้าสถานที่ใหญ่กว่านี้ผมว่า 2 ล้านก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย 2 ล้านก็บ่อยู่ เงินนั่น กำไรเห็นๆ กำไรเยอะแยะเลย บาดนี้ก็ หลังจากที่ไปออกรายการซุปเปอร์หม่ำทางเวิร์คพ้อยท์ทีวีนะครับ น้องก็ยืนการันตีความสำเร็จความดังของน้องได้มากมายก่ายกองนะครับเนาะ บาดนี้ช่วงหัวค่ำ ช่วงที่ขึ้นไปออดิชั่น ขึ้นไปเทสเสียงหรือว่าลองเช็คซาวด์นะครับเนาะ มีช่องทีวีไปทำข่าวสองช่องนะครับ เอาไปถ่ายคลิปอยู่บนเวทีนะครับ เพื่อจะมาออกรายการต่างๆ ของช่องนะครับ บาดนี้ก็มันจะมีรายการติดต่อมากะที่คร่าวๆ นะครับเนาะ ที่มีติดต่อมานะครับ บอสโจเพิ่นแจ้งไว้แล้วว่า ติดต่อมาเนี่ยมีไทยรัฐบันเทิงนะครับ ติดต่อมารายการตี 10 นะครับ รายการตกโจ๊กตัดโจ๊ก และก็รายการใหม่หมดหนี้นะครับเนาะ ที่เหลือที่ยังบ่ทันได้เป็นข่าวที่ท่านเพิ่นบ่ทันได้แจ้งมานี่ก็ ผมคิดว่าอีกบ่ต่ำกว่าห้ารายการนะครับ ซึ่งตรงนี้การันตีให้เห็นได้เลยว่า <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งนี่ดังแฮงช่วงนี้ บาดนี้ก็ บางคนเพิ่นเบิ่งยูทูบก็จริง แต่บ่ได้เบิ่งเกี่ยวกับนักร้องหมอลำเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็เลยบ่ฮู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไผ ดังได้จั่งใดนะครับ พอที่มีรายการทีวีมาทำข่าว มาทำทีวี ออกรายการทางทีวี คนก็สิฮู้จากน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่มขึ้นจากรายการทีวีต่างๆ ที่น้องไปออกนะครับ เพราะว่า <coughs> บางคนก็เบิ่งแต่ทีวี บางคนก็เบิ่งยูทูบก็จริง แต่อาจจะดูแต่หนังฟังแต่เพลงอะนะ แต่บ่ได้ฟังหมอลำ ก็เลยบ่ฮู้ว่ามีน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งมันผู้จั่งใดนะ พอแต่บาดนี้มาออกในรายการซุปเปอร์หม่ำนะครับ พอแต่มีข่าวว่าออกรายการซุปเปอร์หม่ำ รายการทีวีเนี่ย เมื่อคืนก็มาเห็นที่หมอชิต 2 นี่ก็มาเห็นทำรายการสองช่อง คือช่องอมรินทร์แล้วก็ช่องไทยรัฐ นี่การันตีได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เปรี้ยงป้างแฮงนะครับ ดีใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC ที่คอยสนับสนุนน้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้องเปรี้ยงป้างดังได้ยืนยาวมาตลอดก็คือว่าความดีของน้อง ความดี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นที่อยู่ข้างกาย หรือว่าคนอื่นที่อยู่ที่น้องเห็นแล้วว่าน่าสงสาร น้องก็ยื่นมือไปช่วย อย่างยายเสานี่ อยู่คนละหม่องนะ ลาวไปแสดงอยู่ที่อุบล แค่เอ่ยปากว่าสิไปหายายเสานี่ มื้อต่อมาก็ได้ไปหา นี่คือความดีของน้อง แล้วก็ไป <coughs> แบ่งปันเงินส่วนหนึ่งให้ยายเสาไว้ใช้นะครับ นี่คือยืนยันได้เลยว่า น้องอุ๋งอิ๋งนี่ดังแฮง ดังอีหลีพี่น้องเอ้ย สิ่งต่อมาที่สิเห็นได้ก็คือว่านะครับ ช่วงนี้น้องอุ๋งอิ๋งต้องรักษาสุขภาพร่างกาย เพราะว่าเวลาพักผ่อนน้องมีน้อย รายการก็ติดต่อมาหลายขึ้น หนึ่งละติดต่อมาหลายขึ้นก็สิเฮ็ดให้ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเองนี่ หมายถึงว่านอนบ่ค่อยหลับเนาะ <laughs> ตื่นเต้นนอนบ่ค่อยหลับ ดีใจที่มีรายการทีวีมาติดต่อไปให้ออกรายการ ซึ่งมันเป็นความฝันที่ทุกคนฝันได้ แต่ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้นะ บ่คิดว่าสิได้มาออกรายการทีวี บ่คิดว่าสิดังปานนี้ แต่ว่าซุมื้อนี้น้องนี่ดังแฮง ดังสุดๆ ดังสุดยอด พอแต่ได้มาออกรายการทีวีบาดนี้ ความตื่นเต้นของอีหยังมันก็ตามมาหลายนะครับเนาะ ซึ่งที่ผ่านมาน้องก็ชินอยู่กับกล้องอยู่แน่ล่ะ แต่ว่าเป็นกล้องโทรศัพท์เนาะ กล้องยูทูบนะ ถ่ายกันก็น้องก็สิบ่ตื่นเต้นปานใด บาดนี้พอแต่มื้อวานน้องไปออกรายการซุปเปอร์หม่ำนะครับ ก่อนสิขึ้นรายการน้องก็แสดงความน่ารัก โดยการคุยกับพ่อโจว่า พ่อโจซอยหล้าแหน่เด้อ หล้าย้านหล้าบ่ทันมุกลุงหม่ำ <laughs> เพราะว่าลุงหม่ำลาวมักเล่นมุกเล่นหยัง บอสโจก็บอกว่า บ่ย้านดอก บ่ย้านหยังลุงหม่ำนะ ลุงหม่ำบ่ได้น่ากลัว แต่ลุงหม่ำนี่น่ารัก ลาวอาจสิเว้าแบบคำถามที่เฮ็ดให้เฮาบ่คาดคิดว่าลาวสิถามจั่งซี้นะ คือจั่งพอแต่อ่านรายการไปก็มีช่วงหนึ่งที่ ลุงหม่ำลาวถามแม่น้อยว่าจั่งใดดอก แต่ว่าผมนี่บ่ทันเห็นไอ้นี่ออกมาเนาะ แต่ว่ามีเสี่ยนนท์นี่ถามว่า รู้สึกจั่งใดที่ลุงหม่ำถาม แม่น้อยนี่ก็ว่า โอ้ ดีใจตื้นตันใจหลาย เว้าไปก็ฮ้องไห้ไป ซึ่งตอนนั้นน่ะแม่น้อยก็ไห้ที่ร้องไห้นะ คือไห้นั่นแหละ ที่ลุงหม่ำถาม ก็เลยเสี่ยนนท์นี่ก็ว่า เป็นจั่งใดความรู้สึก โอ้ย แม่น้อยก็ว่า ไผสิคิดฮอดคิดถึงว่าสิมาฮอดมื้อนี้ แค่ไปออดิชั่นอยู่หลังเวที มื้อเดียวเท่านั้นนะครับ มื้อเดียวเท่านั้นเปลี่ยนชีวิตเลย บ่คาดคิดว่าสิได้ดัง แค่คิดว่าให้บอสโจรับเข้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ดีใจแฮงแล้ว ดีใจส่ำใดแล้ว นี่ได้มาดังปิด เป็นคลิปที่พลิกชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งเลยที่ไปออดิชั่นอยู่หลังเวที ชื่อคลิปว่าอิหยังก็ ผมก็จำบ่ได้ ตัวน้อยๆเอาเสียงมาแต่ไสนั่นนะ ปกคลิปก็คือมาสมัครหลังเวทีกับแม่นะ คลิปนั้นดังแฮงพี่น้อง แล้วก็มีคนไปติดตามจากน้องอุ๋งอิ๋งจากคลิปนั้นเยอะมาก ผมคนหนึ่งก็ติดตามจากคลิปนั้น ซึ่งเป็นคลิปเปลี่ยนชีวิตของน้อง ปฏิเสธบ่ได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ดัง ดังแฮงนะครับ บ่แม่นการอวย บ่แม่นการหยัง ตอนนี้น่ะ รายการทีวี รายการต่างๆ นี่ รุมเพื่อจะขอคิวน้องไปออกรายการให้ได้นะครับ เพราะช่วงนี้น้องนี่ ท่านผู้ใดพลาด บ่แม่นขาด ท่านผู้ใดพลาดจากการเชิญตัวน้องไปขึ้น ไปเข้ารายการทีวีนี่ ถือว่าพลาดแฮงนะครับเนาะ ก็ <coughs> จะมีรายการทีวีต่อไปจากนี้เนาะครับ ต่อจากรายการซุปเปอร์หม่ำนี่ ก็มีรายการไทยรัฐบันเทิง รายการตี 10 รายการโจ๊กตัดโจ๊ก รายการไม่หมดหนี้นะครับเนาะ ซึ่งอาทิรายการต่างๆ ที่ติดต่อมานี่ บ่ทันได้คอนเฟิร์มว่าน้องสิไปอัดรายการตอนใด เพราะว่าน้องช่วงนี้ก็งานเยอะ คิวงานเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เวลาพักผ่อนน้อยนำ ก็ช่วยกันให้กำลังใจน้องอิ๋งเนาะครับเนาะ เพราะว่าความฝันสูงสุดของน้องคือการได้ออกรายการทีวี ได้มีคนรู้จักไปทั่วโลก ดังทั่วโลกนะครับ นี่คือสิ่งที่น้องปรารถนามาแต่โดน แล้วก็บ่คาดคิดว่าสิเกิดขึ้นได้ในชีวิตนะ บ่คาดคิดว่าสิดังจนปานนี้ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อที่มาให้กำลังใจบ่าวชล แล้วก็มาติดตามข่าวคราวเรื่องราวข่าวสารของน้องอิ๋งเพชรบ้านแพง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ขอบคุณ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บ่าวชลด้วยเด้อครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ